การหยอดยาเนี่ยเขาหยอดไม่ตรงตาเลย ช่วยสอนวิธีหยอดยาให้ตรงตาหน่อยนะคะ หมอว่าตัวช่วยที่ดีของการหยอดยาให้เข้าตาคืออันนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเอาไซส์เล็กอย่างนี้นะคะ คือกระจกค่ะ อาจจะต้องไปหยอดแล้วเห็นกระจก แต่ในคนที่หยอดไม่ลงตาจริงๆอะค่ะ อาจจะต้องยอมให้ปลายของเอ่อทิปส์ของขวดยาเนี่ยสัมผัสที่ตา นะคะ อาจจะต้องยอมเพราะว่าจะได้มั่นใจว่าเข้านะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจคือหนึ่งคือมีกระจกนะคะ กับอันที่สองเนี่ยคือบางทีต้องยอม เอ่อให้ปลายของขวดนั้นเนี่ย โดนขอบตานิดนึงนะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ไม่หยอดแล้วเสียทิ้งไปนะคะ แต่ก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าการหยอดตาที่ดีอะค่ะ มีขั้นตอนยังไงนะ ก่อนอื่นเลยอะค่ะ ก่อนหยอดยาหรือเอ่อน้ำตาเทียมก็ดีอะค่ะ เราจะต้องเอายาหรือน้ำตาเทียมมาดูก่อนนะคะ ว่าการเก็บรักษาของเรานั้นเก็บรักษาอย่างไร ที่อุณหภูมิห้อง หรือในตู้เย็น สิ่งที่พบเจอคือบางคนนะเอาไว้ในรถแล้วก็แดดร้อน มันก็เป็นการทำลายยานะพอเก็บยังไงแล้วอย่าลืมรู้ว่าเราต้องหยอดอะไรเพื่ออะไร นะคะ ยาตัวนี้คือยาอะไร เราหยอดทำไม น้ำตาเทียมเราหยอดทำไมนะคะ อันนี้ต้องทราบ การการใช้ผิดพลาด การการหยอดผิดตัวนะคะ เราจะต้องรู้ข้างกล่องว่ายาที่เราหยอดนั้นเนี่ยหมดอายุหรือยังนะ หลังจากที่เราเปิดยาแล้วอะค่ะ เราต้องเขียนวันที่เปิดไว้ข้างกล่องด้วย เพราะว่าถ้าเราเขียนไว้อะค่ะ เราจะรู้ว่าหลังจากเปิดยาขวดขวดเนี้ยเราใช้อีกได้เพียงประมาณ สี่สัปดาห์เท่านั้น โดยปกติแล้วยาที่มีสารกันเสียเนี่ยหลังเปิด ใช้ได้สี่อาทิตย์ ทีนี้ยาตัวนั้นเป็นยาใสหรือเป็นยาตะกอน ถ้าเป็นยาตะกอนเราอาจจะต้องเขย่าขวดก่อนหยอด ถ้าเป็นยาใสก็หยอดปกติได้เลยนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ หมอหมอจะมองกระจกตาบานใหญ่นะคะ แต่ว่าหมอจะดึงเปลือกตาล่างลงมาค่ะ แล้วหมอก็จะค่อยๆริด ค่อยๆริด หมอใช้คำว่าริด ก็คือว่าค่อยๆบีบยานั้นเนี่ย หยอดที่กระพุ้งตาล่าง เราก็ต้องนุ่มนวลด้วย เราจะต้องเตรียมพื้นที่ด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยเอ่อพอพอเปิดฝาเสร็จแล้วเนี่ยวาง
ใช่
วางไม่สะอาดนะ ก็ต้องก็ต้องวางฝาในที่ที่สะอาด
ใช่ค่ะ
แล้วก็วางหงายหลังเปิดก่อนนะคะ ต้องระวังเรื่องความสะอาด เราล้างมือก่อน เอ่อหยอดตาทุกครั้งนะคะ พอหลังจากหยอดเสร็จแล้วเราก็ปิดฝากลับเข้าไปนะคะ